ผมชื่อชัยครับ และปีนี้ผมอายุ 72 ปี เมื่อ 3 เดือนก่อน ผมได้รับโทรศัพท์แจ้งข่าวว่าผมเป็นมะเร็งไส้ใหญ่ระยะที่3 ห้องตรวจของคุณหมอในตอนนั้นดูเย็นชาและเงียบเหงามาก ผมจำได้ว่าผมนั่งจ้องมองโปสเตอร์เกี่ยวกับสุขภาพทางเดินอาหารบนผนัง ในขณะที่คุณหมอกำลังอธิบายแนวทางการรักษา อัตราการรอดชีวิต และเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องทั้งหมด คุณรู้ไหมว่าตอนนั้นมีอะไรวิ่งอยู่ในหัวผมบ้าง มันไม่ใช่ความกลัวและไม่ใช่ความโกรธ แต่มันเป็นเพียงความคิดที่แปลกประหลาดอย่างหนึ่งว่าอ๋อ เรื่องราวของเรามันจะจบลงแบบนี้สินะ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ไม่มีใครบอกคุณเมื่อได้รับข่าวร้ายแบบนั้น ในสัปดาห์แรกคุณจะรู้สึกชาไปหมด คุณแจ้งข่าวให้ครอบครัวทราบ จองคิวนัดหมายและหาข้อมูลวิธีการรักษาต่างๆ คุณอยู่ในโหมดของการประทังชีวิต แต่จริงๆแล้วต้องรอจนถึงสัปดาห์ที่ 2 เรื่องราวทั้งหมดถึงจะส่งผลกระทบต่อจิตใจคุณอย่างจัง ผมตื่นขึ้นมาในเช้าวันหนึ่ง มองดูภรรยาที่กำลังนอนหลับอยู่ข้างๆ แล้วผมก็เริ่มร้องไห้ ไม่ใช่เพราะผมกลัวตายนะ แต่ผมร้องไห้ เพราะจู่ๆผมก็เห็นภาพชีวิตทั้งหมดของตัวเอง วางแผนต่อหน้าเหมือนแผนที่ และผมสามารถเห็นจุดที่ผมเลี้ยวผิดทางมาโดยตลอดได้ทั้งหมด ผมใช้เวลา 38 ปีทำงานเป็นพนักงานบัญชี 38 ปีเต็มๆเลยครับ ผมทำหน้าที่นั้นได้ดี หาเงินได้มากพอสมควร เลี้ยงดูครอบครัว และเกษียณมาพร้อมกับเงินบำนาญก้อนหนึ่ง แต่ความจริงที่ผมไม่เคยยอมรับเลย จนกระทั่งโรคมะเร็ง บังคับให้ผมต้องเผชิญหน้าก็คือ ผมเกลียดงานนั้น ไม่ใช่เกลียดทุกวันนะครับ แต่เกลียดเกือบจะทุกวันเลย ผมเกลียดแสงไฟนีออน ตารางตัวเลขที่ไม่มีที่สิ้นสุด การประเมินผลงานและเรื่องการเมืองในที่ทำงาน ผมยอมทนอยู่เพราะมันมั่นคง เพราะมันช่วยจ่ายบิลต่างๆ และเพราะมันคือสิ่งที่ผู้ใหญ่ที่มีความรับผิดชอบ เขามักจะทำกัน ตอนอายุ 23 ปี ผมเคยอยากเป็นช่างไม้ ผมรักการได้ทำงานด้วยมือและสร้างสิ่งของต่างๆขึ้นมา คุณปู่สอนผมมาตั้งแต่ตอนที่ผมยังเป็นเด็ก เราเคยช่วยกันต่อชั้นวางหนังสือตอนผมอายุ 12 ปี และจนถึงตอนนี้มันก็ยังวางอยู่ในห้องนั่งเล่นของผมเลย แต่ตอนนั้นอาชีพช่างไม้ทำเงินไม่ได้เยอะและไม่มั่นคง ดังนั้นผมจึงเลือกเรียนบัญชี เพราะคุณพ่อบอกว่ามันใช้งานได้จริง และคุณรู้ไหมครับ ท่านพูดถูก มันใช้งานได้จริง แต่มันแค่ไม่ใช่ชีวิตของผมเท่านั้นเอง ผมไม่ได้บอกว่าทุกคนควรทิ้งงานเพื่อไปวิ่งตามความฝันอะไรแบบนั้นนะครับ นั่นไม่ใช่คำแนะนำที่ใช้งานได้จริง ค่าใช้จ่ายต่างๆ ยังต้องจ่าย ลูกๆ ยังต้องมีรองเท้าคู่ใหม่ ผมเข้าใจเรื่องนั้นดี แต่สิ่งที่ผมอยากจะสื่อก็คือ มันมีความแตกต่างระหว่างการทำมาหากิน กับการสร้างชีวิต พวกเราส่วนใหญ่มักจะวุ่นวายกับการทำมาหากิน จนเผลอลืมความหมายของชีวิตอีกครึ่งหนึ่งไปเสียสนิท หลังจากได้รับการวินิจฉัยทุกอย่างก็เปลี่ยนไป คุณหมอเฉพาะทางด้านมะเร็งของผม วางแผนการรักษาแบบเต็มที่ ทั้งทำคีโม อาจจะต้องผ่าตัดและทุกอย่างที่ตามมา แน่นอนว่าผมตกลงครับ แต่ผมก็เดินลงไปที่โรงรถ จัดการเคลียร์ของสะสมที่สุมไว้มาตลอด 20 ปี และสร้างห้องทำงานไม้จริง ๆ ขึ้นมา ผมซื้อเครื่องมือดีๆมา 2-3 ชิ้น แล้วเริ่มกลับมาทำงานไม้อีกครั้งเป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปี ภรรยาคิดว่าผมเสียสติไปแล้วครับ เธอพูดว่า พี่ชัย พี่ไม่ควรจะพักผ่อนและรักษาเนื้อรักษาตัวเหรอ เธออาจจะพูดถูกครับ การทำคีโมทำให้ผมเหนื่อยมาก บอกตามตรงว่าบางวันผมแทบจะลุกออกจากเตียงไม่ได้เลย แต่ในวันที่ผมสามารถทำงานได้ แม้จะเป็นแค่ชั่วโมงหรือ 2 ชั่วโมง ผมกลับรู้สึกว่าตัวเองมีชีวิตชีวามากกว่าช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาเสียอีก เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมเพิ่งทำกล่องเครื่องประดับให้หลานสาวเสร็จทำจากไม้วอลนัทและฝังลายด้วยไม้เมเปิลมันไม่ได้สมบูรณ์แบบหรอกครับ มือผมสั่นกว่าเมื่อก่อนเยอะ แต่มันคือของจริง มันคือสิ่งที่สร้างขึ้นจากมือของผมเอง นี่คือสิ่งที่มะเร็งสอนคุณในแบบที่ไม่มีอะไรอื่นทำได้ นั่นคือคุณไม่ได้มีเวลาเหลือเฟือที่จะเป็นคนที่คุณอยากเป็น คุณมักจะคิดว่าคุณมีเวลา เมื่อคุณยังเด็ก 40 ปี ดูเหมือนจะยาวนานไม่มีวันสิ้นสุด แม้จะอายุ 50 หรือ 60 ปี คุณก็ยังบอกตัวเองว่ายังมีเวลายังมีวันพรุ่งนี้เสมอ แต่บางครั้งวันพรุ่งนี้ก็มาไม่ถึง หรือมันอาจจะมาพร้อมกับวันที่หมดอายุที่ถูกประทับตราไว้แล้ว ช่วงนี้ผมคิดถึงเรื่องความเสียดายเยอะมาก ไม่ใช่ความเสียดายเรื่องใหญ่โตที่ดูรุนแรงอย่างการนอกใจภรรยาหรือไปทำผิดกฎหมาย ผมไม่เคยทำอะไรแบบนั้น แต่มันคือความเสียดายที่เงียบเชียบต่างหากที่คอยตามหลอกหลอนคุณ เช่น งานเลี้ยงมื้อค่ำที่ผมพลาดไปเพราะเหนื่อย ครั้งที่ลูกๆขอให้ผมไปเตะบอลด้วย แล้วผมบอกว่าเอาไว้ก่อนนะ เพราะยังมีงานต้องทำหรือทริปสุดสัปดาห์ที่ภรรยาอยากไป แต่ผมก็เลื่อนออกไปเพราะอยากเก็บเงิน ทุกช่วงเวลาเล็กน้อยเหล่านั้น ผมได้เลือกทางที่ปลอดภัย ทางที่ดูเหมาะสม และมีความรับผิดชอบแทนที่จะเลือกทางของการได้ใช้ชีวิตจริง ๆ ลูกชายผมมาเยี่ยมเมื่อเดือนที่แล้ว ตอนนี้เขาอายุ 47 ปีทำงานในอุตสาหกรรมประกันภัย เรากำลังนั่งอยู่ในโรงรถ และผมกำลังสอนเขาถึงวิธีใช้สิ่วที่ถูกต้อง แล้วเขาก็พูดประโยคหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกเจ็บปวดมากคือ พ่อครับ ผมไม่รู้เลยว่าพ่อทำแบบนี้ได้ด้วย ผมหวังว่าพ่อจะสอนผมตั้งแต่ตอนผมยังเด็กๆ ความจริงก็คือ ผมเองก็หวังว่าผมได้ทำแบบนั้นเหมือนกัน แต่ผมยุ่งอยู่กับการทำงานล่วงเวลามากเกินไป ยุ่งอยู่กับการเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ และยุ่งกับการเตรียมตัวสำหรับอนาคตที่ผมคิดว่ามันจะคงอยู่ตลอดไป ความจริงที่ไม่มีใครอยากยอมรับก็คือ เราทุกคนกำลังเดินไปสู่จุดจบครับ ทุกคนจริง ๆ บางคนอาจจะมีกำหนดเวลาที่ชัดเจนกว่าคนอื่นเท่านั้นเอง ฟังดูเหมือนมองโลกในแง่ร้ายนะครับ แต่มันไม่ใช่เลย จริงๆแล้ว เมื่อคุณยอมรับมันได้ คุณจะรู้สึกว่าตัวเองได้รับอิสระ มันหมายความว่าทุกทางเลือกที่คุณเลือกในวันนี้ล้วนมีความหมาย ไม่ใช่วันใดวันหนึ่งแต่คือวันนี้ครับคุณรู้ไหมว่าสิ่งที่แปลกที่สุดของการเป็นมะเร็งคืออะไร ผู้คนจะเริ่มปฏิบัติกับคุณต่างออกไป พวกเขาจะใช้น้ำเสียงที่ระมัดระวังดวงตามีแววสงสารพวกเขาจะพูดประโยคอย่างเช่นเข้มแข็งไว้นะหรือคุณลุงต้องผ่านมันไปได้แน่นอน ผมซาบซึ้งใจในสิ่งนั้นนะครับแต่บางครั้งผมก็อยากจะบอกพวกเขาว่าพวกคุณเองก็ควรลองถามคำถามเหล่านี้กับตัวเองดูเหมือนกัน อย่ารอจนกว่าจะมีการวินิจฉัยโรคมาบังคับให้คุณต้องทำเลย ตอนนี้ผมยังไม่หายขาดครับ คุณหมอกำลังมีความหวังแบบระมัดระวังแต่ทุกอย่างยังคงไม่แน่นอน ผมอาจจะมีเวลาเหลืออีก5ปี10ปีหรืออาจจะแค่6เดือน ไม่มีใครรู้ล่วงหน้าได้เลย แต่ฟังนะครับผมจะบอกคุณว่าอะไรที่เปลี่ยนไปนั่นคือผมไม่เสียเวลากับสิ่งที่ไม่สำคัญอีกต่อไปแล้วผมไม่เถียงเรื่องการเมืองกับพี่ขอย ผมไม่เครียดเรื่องตลาดหุ้นผมไม่สนใจว่าสนามหญ้าบ้านข้างๆจะสวยกว่าบ้านเราไหมแต่ผมเลือกทำงานในโรงรถของผม ผมมีการสนทนาที่ยาวนานกับภรรยาที่ซึ่งเราต่างรับฟังกันจริงๆ ผมโทรหาลูกๆไม่ใช่เพื่อไปให้คำแนะนำแต่เพียงเพื่อที่จะได้ฟังเสียงของพวกเขาผมสอนหลานสาววิธีขัดไม้ที่ถูกต้อง วิธีสัมผัสลายไม้และวิธีอดทนกับมือของตัวเองคุณเห็นไหมครับนี่คือเรื่องเล็กๆน้อยๆ สิ่งเหล่านี้อาจจะไม่ได้เปลี่ยนโลกแต่มันกำลังเปลี่ยนโลกของผมและนั่นคือทั้งหมดที่ผมมีครับหากคุณกำลังฟังเรื่องนี้อยู่แล้วคิดว่านั่นก็ดีสำหรับลุงชัยนะแต่ฉันไม่สามารถลาออกง่ายๆแล้วไปเป็นช่างไม้ได้หรอกแสดงว่าคุณกำลังเข้าใจผิดประเด็นแล้วครับผมกำลังบอกให้คุณหันมามองชีวิตของตัวเอง ลองมองมันจริงๆแล้วถามตัวเองว่าเรากำลังใช้ชีวิตอยู่หรือแค่มีชีวิตอยู่ไปวันๆมันมีช่วงหนึ่งในระหว่างขั้นตอนการทำคีโมประมาณ2ชั่วโมงหลังจากเริ่มยา ยาจะเริ่มซึมเข้าสู่ระบบร่างกายของคุณ ในปากคุณจะมีรสเหมือนโลหะ ร่างกายจะรู้สึกหนักอึ้งในช่วงเวลาเหล่านั้นผมไม่ได้คิดถึงเรื่องอาชีพการงานหรือบัญชีเงินเกษียณของผมเลยผมคิดถึงเสียงหัวเราะของภรรยาผมคิดถึงกลิ่นขี้เลื่อยผมคิดถึงภาพลูกสาวนอนหลับบนไหล่ของผมระหว่างเดินทาง บอกตามตรงนะครับสิ่งเหล่านั้นต่างหากที่สำคัญจริงๆอย่างอื่นมันก็แค่เสียงรบกวนเท่านั้นเอง บางทีคุณอาจจะดูวิดีโอนี้อยู่แล้ว คิดว่าผมกำลังกลายเป็นคนอ่อนไหวเพราะผมป่วย บางทีคุณอาจจะพูดถูกครับแต่ผมไม่คิดอย่างนั้นนะ ผมคิดว่าในที่สุดผมก็ได้มีความซื่อสัตย์ในแบบที่ผมไม่เคยอนุญาตให้ตัวเองทำมาก่อนตลอด72ปีที่ผ่านมาผมเล่นตามกฎมาตลอดผมทำในสิ่งที่คาดหวังผมเป็นพนักงานที่ดีเป็นสามีที่ดีเป็นพ่อที่ดีแต่ผมไม่ได้ใจดีกับตัวเองเสมอไปผมไม่ได้ให้เกียรติสิ่งที่หล่อหลอมให้ผมเป็นตัวผมจริงๆ คุณปู่เคยบอกอะไรผมอย่างหนึ่งตอนผมยังเด็กซึ่งตอนนี้ผมถึงเพิ่งจะเข้าใจอย่างถ่องแท้ท่านบอกว่าชัยเอ๋ยเมื่อถึงบั้นปลายชีวิตไม่มีใครเขาสนใจหรอกว่าเจ้าจะรักษาโต๊ะทำงานได้สะอาดเรียบร้อยแค่ไหน ตอนนั้นผมคิดว่าท่านแค่พูดตามประสาคนบ้านๆหรืออาจจะพูดแรงไปนิดหน่อยแต่ท่านกำลังพยายามบอกสิ่งสำคัญกับผม ท่านกำลังพยายามบอกให้ผมรู้จักใช้ชีวิตครับถ้ามีสิ่งไหนที่ผมอยากให้คุณได้รับจากเรื่องนี้ก็คือสิ่งนี้ครับอย่ารอให้เป็นมะเร็งหรืออาการหัวใจวายหรือวิกฤตอื่นใดเพื่อที่จะอนุญาตให้ตัวเองได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการจริงๆคุณไม่ต้องการคำอนุญาตจากใครทั้งนั้นครับเพราะคุณมีมันอยู่แล้ว คำถามเดียวก็คือคุณจะเลือกใช้มันหรือไม่เท่านั้นเองผมเริ่มทำคีโมในวันอังคาร พอถึงวันเสาร์แม้จะรู้สึกแย่มากแต่ผมก็ยังลงไปที่โรงรถและเริ่มโปรเจกต์ใหม่ คือการทำชุดหมากรุกแกะสลักด้วยมือให้ลูกชายของผม ผมจะทำมันเสร็จไหมผมไม่รู้ครับแต่ผมจะพยายามเพราะความพยายามนั่นแหละคือสิ่งที่สำคัญการได้ปรากฏตัวอยู่เพื่อสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองเป็นมนุษย์จริงๆนั่นแหละคือสิ่งที่สำคัญที่สุดพวกคุณบางคนที่ดูวิดีโอนี้อยู่กำลังทำงานที่คุณเกลียดบางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขอีกต่อไปแล้ว คุณรู้ไหมครับ บางคนมีความฝันที่เก็บใส่ลิ้นชักไว้ตั้งแต่20ปีที่แล้ว และบอกตัวเองว่าวันหนึ่งจะทำมัน และคำว่าวันหนึ่งนั้นก็ถูกเลื่อนให้ไกลออกไปเรื่อยๆโปรดหยุดผลัดวันประกันพรุ่งเสียทีเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เลยครับไม่ใช่วันพรุ่งนี้ไม่ใช่ปีหน้าแต่คือวันนี้ครับผมจะไม่มายืนตรงนี้เพื่อบอกคุณว่าการเดินตามความฝันจะแก้ปัญหาทุกอย่างได้หรือทุกอย่างจะดีงามถ้าคุณแค่เชื่อมั่นมากพอชีวิตมันไม่ได้ทำงานแบบนั้นครับแต่สิ่งที่ผมจะบอกคุณก็คือการมีชีวิตอยู่อย่างมีจุดมุ่งหมายแม้ว่ามันจะยากลำบากแม้ว่ามันจะน่ากลัวแต่มันก็ยังดีกว่าการเดินละเมอผ่านชีวิตไปในทุกกรณีครับการคาดการณ์โรคของผมเนี่ยไม่ค่อยดีนักแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีความหวังเลยผมอาจจะชนะโรคนี้หรือบางทีอาจจะไม่ชนะไม่ว่าจะเป็นอย่างไรผมก็จะใช้เวลาที่เหลืออยู่ทำในสิ่งที่สำคัญกับผมอยู่เคียงข้างคนที่ผมรัก และสร้างสรรค์สิ่งต่างๆด้วยมือของผมเอง นั่นคือสิ่งที่หลายคนไม่สามารถพูดได้ แม้แต่คนที่ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดีก็ตามและยังไงก็ตามหากคุณสนใจในหัวข้อนี้ผมอยากแนะนำหนังสือ3เล่มที่เปิดหูเปิดตาผมจริงๆได้แก่เสียดายคนตายไม่ได้อ่านโดยอาสาสิทธิ์ความสุขที่ปลายทางและไอน์สไตน์พบพระพุทธเจ้าเห็นลองไปหาอ่านดูนะครับหนังสือเหล่านี้จะเปลี่ยนวิธีที่คุณคิดเกี่ยวกับเวลาและเป้าหมายของชีวิตผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในส่วนคอมเมนต์และคำอธิบายใต้คลิปครับในช่องนี้ผมและคนอื่นๆจะมาร่วมกันแบ่งปันคำแนะนำในการใช้ชีวิตและบันทึกความทรงจำจากประสบการณ์ของพวกเรา หากคุณเห็นว่าวิดีโอนี้มีค่าโปรดพิจารณากดติดตามและเปิดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับและถ้าคุณรู้สึกร่วมกับเรื่องใดในวิดีโอนี้โปรดทิ้งคอมเมนต์ไว้บอกผมให้รู้หน่อยว่าคุณจะเริ่มทำสิ่งใดให้แตกต่างไปจากเดิมโปรดกดปุ่มไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้แก่คนที่จำเป็นต้องได้ฟังมันเพราะผมยังมีเรื่องอยากจะพูดอีกมากในขณะที่ผมยังสามารถทำได้ หากคุณมีเรื่องราวของตัวเองที่อยากจะแบ่งปันสิ่งที่คุณคิดว่าผู้คนควรจะได้รับฟังโปรดกรอกแบบฟอร์มในส่วน คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอถัดไปอาจจะเป็นเรื่องราวของคุณก็ได้ครับ